สวัสดีค่ะทุกคน เมเต้เองนะคะ วันนี้เมเต้อยากจะชวนทุกคนนะคะ มาร่วมทำสิ่งหนึ่งที่พิเศษด้วยกันค่ะ อ่า โอเคค่ะ และนั่นก็คือการที่เราจะค่อยๆหายใจเข้าแบบลึกๆนะคะ อ่า แล้วอยู่กับคำว่าความเงียบของจักรวาลค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆหายใจเข้าลึกๆ อยู่กับคำว่าความเงียบของจักรวาล อ่า เวลาที่เราได้ยินคำนี้ หลายคนอาจจะรู้สึกเหงา หรือรู้สึกกลัว หรือรู้สึกเหมือนว่าไม่มีใครตอบกลับมาเลย แต่สำหรับเมเต้แล้วนะคะ ความเงียบของจักรวาลนั้นเคยเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของเมเต้เลยค่ะ เมเต้เคยมีช่วงเวลาหนึ่งที่เงียบกับตัวเองจริงๆค่ะทุกคน ไม่ใช่เงียบเพราะว่ามันว่างนะคะ แต่เงียบเพราะว่าเหนื่อยมากค่ะ เหนื่อยจนไม่รู้จะขออะไรจากจักรวาลได้อีกแล้ว ทั้งอธิษฐาน เขียน manifest หรือแม้แต่การขอบคุณ เมเต้ทำไปหมดแล้วค่ะทุกคน แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรตอบกลับมาเลย มีแต่ความเงียบ แล้วก็ไม่มีสัญญาณใดๆ ไม่มีวี่แววอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ จนตอนนั้นค่ะ เมเต้เริ่มคิดไปเองแล้วค่ะว่า หรือเรานั้นไม่คู่ควรกับสิ่งดีๆกันนะ หรือว่าเราทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่านะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปค่ะทุกคน เมเต้ก็ได้ค้นพบเลยค่ะว่า บางครั้งเนี่ยจักรวาลเขาไม่ได้เงียบเพราะว่าไม่ยอมฟังเรานะคะ แต่จักรวาลเนี่ยเขาเงียบเพราะว่าเขาอยากให้เรานั้นหันกลับมาฟังเสียงของตัวเองให้ลึกกว่าเดิมต่างหากค่ะ และในความเงียบนั้นค่ะ มันไม่ได้มีที่ที่ให้เราเกาะ แล้วก็ไม่มีคำแนะนำหรือป้ายที่จะบอกทางใดๆ มีเพียงแค่หัวใจของเราเท่านั้นเอง และนั่นล่ะค่ะ ทำให้เมเต้นั้นเริ่มที่จะเข้าใจแล้วค่ะว่า ความเงียบของจักรวาลนั้นไม่ใช่การทอดทิ้งค่ะ แต่คุณรู้ไหมมันคืออะไร อืม แต่แล้วจริงๆนั้นมันคือพื้นที่ที่ให้เรานั้นได้ตั้งศูนย์ชีวิตกันใหม่ค่ะ อ่า จักรวาลนั้นเขาอยากให้เราได้กลับมาถามตัวเองอย่างตรงไปตรงมาค่ะว่า แท้ที่จริงนั้นเราต้องการสิ่งนี้เพราะอะไร เรายังมีความกลัวอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า และเราพร้อมจะปล่อยวางของเก่าเพื่อที่จะเปิดรับของใหม่เข้ามาในชีวิตเราแล้วหรือยัง อ่า นี่แหละค่ะ คุณรู้แล้วนะ คุณรู้แล้วนะ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่จักรวาลเขารักเรามากๆค่ะ อ่า และก็มีอีกหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ที่เมเต้อยากจะเล่าให้คุณได้ฟังคือ ช่วงนั้นค่ะ เมเต้นะ หยุดที่จะขอทุกอย่างจากจักรวาลค่ะ แล้วก็แค่นั่งอยู่กับเสียงภายในใจของตัวเมเต้เองค่ะ ไม่ได้เขียนอะไร แล้วก็ไม่ได้ภาวนาอะไรอีกเลย แล้วก็ไม่ได้พยายามอะไรเลย แค่อยู่แบบนิ่งๆเฉยๆค่ะทุกคน อยู่แบบนิ่งๆเฉยๆ แล้วคุณรู้ไหมคะว่าอยู่ๆคำตอบที่เมเต้ต้องการนั้น มันก็ค่อยๆลอยขึ้นมาอย่างเบาๆเองค่ะว่า ถ้าเธอเชื่อในสิ่งนั้นจริงๆ เธอก็จะไม่จำเป็นต้องตะโกนมันออกมาให้ดังหรอกนะเมเต้ อืม <laughs> แล้วคุณรู้ไหมว่าเรื่องมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นในสัปดาห์นั้นเลยค่ะ เมเต้ได้รับโอกาสใหม่ๆทั้งในเรื่องงาน ความสัมพันธ์ และก็พลังในการใช้ชีวิตโดยที่เมเต้นั้นไม่ทันตั้งตัวค่ะทุกคน อ่า และมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าเมเต้นั้นพูดอะไรวิเศษ แต่เป็นเพราะว่าเมเต้นั้นเงียบพอที่จะได้ยินเสียงพลังงานที่แท้จริงจากตัวเองนั่นเองค่ะ อ่า และหลายครั้งนะคะที่เราหลายๆคนนั้นมักอยากจะรู้คำตอบเร็วๆ อยากจะให้จักรวาลส่งมาบอกเราว่าได้เลย ได้เลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวฉันจะจัดให้ในสิ่งที่เธอต้องการ หลายคนอยากได้แบบนี้ใช่ไหมคะ หรือภายในวันศุกร์นี้นะ สิ่งที่ฉันอยากได้มันต้องมาถึง อืม เนี่ย หลายคนเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน แต่คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วค่ะ จริงๆแล้วเลยนะ อ่า คุณรู้ไหมว่าความเงียบนี้ล่ะค่ะ มันคือคำตอบที่ลึกซึ้งที่สุดเลยค่ะทุกคน เพราะว่ามันคือการที่ฝึกให้เรานั้นรู้จักรอคอยด้วยพลังใจค่ะ ยิ่งเรานั้นอยู่กับความเงียบมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเข้าใจตัวเองมากขึ้นเท่านั้นค่ะทุกคน เราจะค่อยๆเห็นว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้หลงทางเลยนะคะ เราแค่ยังไม่เคยฟังเสียงข้างในของเราจริงๆนั่นเองค่ะทุกคน อ่า เดี๋ยวเราจะได้กลับมาฟังเสียงข้างในของตัวเองอย่างลึกซึ้งนะคะ และเมื่อเรากล้าที่จะกลับมาอยู่กับความเงียบอีกครั้งหนึ่ง เสียงที่แท้จริงอันนั้นที่มันดังอยู่ในตัวเรานั้น มันจะดังชัดขึ้นมาอีกค่ะ และก็เป็นเสียงที่บอกว่าเราทำได้ เราเป็นคนที่มีค่าต่อจักรวาลใบนี้ และเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพิสูจน์อะไรอีกต่อไปแล้ว และสำหรับใครนะคะ ที่ฟังเมเต้มาถึงตอนนี้ค่ะทุกคน อ่า แล้วใครรู้สึกอินมากไปกับเรื่องราวของเมเต้ จนใจของคุณนั้นเริ่มสงบลงอย่างประหลาด เมเต้มีข้อความอยากจะฝากเอาไว้ค่ะอืม และนั่นค่ะ มันคือการชวนให้ทุกคนนั้นกลับมาอยู่กับความเงียบของตัวเราเองอีกสักพักหนึ่งค่ะ ไม่ใช่เพื่อที่เรานั้นจะเร่งรีบทำอะไร แต่เป็นเพื่อว่าเราจะได้ฟังเสียงหัวใจของตัวเราเองให้มันชัดเจนขึ้นนั่นเองค่ะ อืม และเมเต้นะคะ อยากให้คุณลองถามตัวคุณดูนะคะว่าเรากำลังปรารถนาอะไรกันอยู่แน่นะ และเรานั้นอยากให้พลังงานภายในของเรานั้นชัดเจนมากพอ จนจักรวาลนั้นไม่ต้องนั่งเดาใจเราอีกต่อไปไหม และถ้าคุณพร้อมแล้วแล้วก็เมเต้อยากจะชวนให้คุณนั้นมาร่วมเดินทางกันในคอร์ส Soul Awakening อันนี้เลยค่ะ คอร์สนี้นะคะไม่ได้มีคำตอบสำเร็จรูปมาให้คุณค่ะ แต่มันเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ให้เรานั้นได้กลับมาเจอคำตอบของตัวเราเอง จากความเงียบที่มันเต็มไปด้วยพลังค่ะ ก่อนที่เมเต้จะจบไลฟ์ในวันนี้นะคะ เมเต้อยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าความเงียบนั้นไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ เพราะว่าในความเงียบนั้นเราจะได้ยินเสียงที่แท้จริงของการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณนะคะมีเวลาเพียง ห้า นาทีก็ยังดีค่ะ ห้า นาทีให้คุณนั้นลองที่จะปิดเสียงรบกวนภายนอกทั้งหมดที่อยู่รอบตัวคุณลง อ่ะ แล้วให้คุณหันกลับมาถามตัวเองดูนะคะว่าตอนนี้ฉันได้ยินอะไรจากข้างในบ้าง แล้วค่อยๆฟังอย่างใจเย็น อย่ารีบไปไหนนะคะ แล้วปล่อยให้เสียงนั้นค่ะ พาคุณกลับมาสู่บ้านที่แท้จริงของหัวใจตัวคุณเองค่ะ เมเต้ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมแชร์ช่วงเวลาดีๆแบบนี้ไปด้วยกัน และอยู่ดูไลฟ์เมเต้จนจบ เมเต้ขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ และสำหรับคนที่สนใจเข้าร่วมคอร์สนะคะ สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ด้านล่างเลยค่ะ เดี๋ยวเมเต้จะแปะลิงก์รายละเอียดเอาไว้ให้นะคะ อืม ให้คุณนะคะ อ่านมันแบบสบายใจได้เลยค่ะ เพราะถ้าหัวใจของคุณนั้นพร้อม คุณจะรู้ด้วยตัวคุณเองค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ สำหรับวันนี้เมเต้ต้องไปแล้ว บ๊ายบาย รักและเชื่อมั่นในตัวทุกคนนะคะ และใครสนใจคอร์สอย่าลืมทักมาที่ Line แอด at Coach Mayté ที่เมเต้แปะเอาไว้ด้านบนตัวอักษรสีดำนี้ได้เลยนะคะ ทักมาพิมพ์ใน Line นะคะ at Coach Mayté Line at at Coach Mayté ได้เลยค่ะ หรือจะอ่านรายละเอียดในคอมเมนต์ก่อนก็ได้นะคะ แล้วกดลิงก์ที่เมเต้แปะเอาไว้ได้เลยค่ะ บ๊ายบาย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ